ในยุคนี้นะครับน้ำมันแพงขนาดนี้การเลือกซื้อรถยนต์นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับเดี๋ยวลองมาดูรถคันนี้นะครับว่าคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนนะครับเครื่องยนต์นะครับต้องเป็นรุ่นใหม่เป็นดีเซลเป็น common rail นะครับรถนะครับ cab ต้องเป็น smart cab แคปเปิดได้ที่สำคัญราคาต้องถูกที่สุดในประเทศและสภาพต้องดีที่สุดจริงๆนะครับแสนกลางๆเท่านั้นลูกค้าจะได้แคปเปิดได้แบบนี้นะครับย้ำนะครับว่าเป็นดีเซล common rail ถูกกว่านี้ดีกว่านี้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับกล้วยโฮมคาร์นะครับมาทุกครั้งนะครับมีแต่รถดีๆคุณภาพสูงๆนะครับที่สำคัญราคาไม่แพงบอกแล้วว่าดีที่สุดและถูกที่สุดในประเทศนะครับ Mazda bt50 Common Rail คันนี้นะครับปี สองพันแปด นะครับแคปเปิดได้แบบนี้นะครับราคาแสนกลางๆเท่านั้นนะครับคุ้มมากถูกมากดีมากค่างวด สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับที่สำคัญซื้อรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว มาดูด้านหน้ากันนะครับและเครื่องยนต์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของรถยนต์ทุกคันนะครับมาเริ่มดูรายละเอียดกันอย่างช้าๆชัดๆนะครับว่าสมบูรณ์มากแค่ไหนนะครับเริ่มจากมุมซ้ายสุดนี่นะครับของตัวรถหรือคานหน้ารถนะครับน็อตนะครับต้องไม่มีการแกะไขขยับแม้แต่นิดเดียวรายละเอียดต่างๆนะครับผมเน้นผมย้ำมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปีเก่าปีใหม่นะครับเราต้องการความเนี้ยบความสมบูรณ์และความเดิมๆต้องมาขนาดนี้นะครับต้องมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับ แม้แต่น็อตฝากระโปรงนะครับต้องไม่มีการแกะการรื้อการไขขยับใดๆทั้งสิ้นซุ้มล้อนะครับต้องเดิมๆแบบนี้นะครับคานข้างนะครับทุกจุดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราเน้นความเดิมที่สุดเลยนะครับน็อตฝานะครับไม่มีแกะไม่มีไขทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพจหลังนะครับ เพจข้างนะครับเพจรถนะครับหรือสติ๊กเกอร์มอกต้องอยู่ครบนะครับดูกันให้ลึกดูกันให้ชัดอีกรอบนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดูกันลึกๆขนาดนี้นะครับต้องไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มๆนะครับต้องแห้งสมบูรณ์นะครับไม่มีการแกะไขขยับของอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องยนต์ ด้านข้างเครื่องนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับรอบตัวเครื่องนะครับต้องไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับต้องแห้งสนิทแบบนี้นะครับดูกันลึกๆชัดๆนะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นดีเซล common rail แล้วนะครับอัตราเร่งบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับและการประหยัดน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่ารถรุ่นเก่าๆนะครับ ที่สำคัญเครื่องรุ่นนี้นะครับไม่จุกจิกเลยดูแลง่ายมาก ดูนะครับตั้งแต่แผงประตูนะครับสวยสมบูรณ์มากนะครับเดิมๆนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับโครงสร้างหลักนะครับเดิมสนิทเดิมทุกชิ้นนะครับคันนี้เราการันตีนะครับตะเข็บข้างนะครับเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแม้แต่นิดเดียวนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กิโลนะครับของเรานะครับเป็นไมล์แท้ๆนะครับรับรองรับประกันนะครับเรายืนยันไมล์แท้นะครับไฟไม่มีโชว์นะครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับเร่งเครื่องได้ดีมากนะครับเครื่องแน่นๆนะครับระบบแอร์นะครับเย็นสุดๆนะครับคันนี้ภายในนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามสวยมากๆเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงๆฝากไว้ด้วยนะครับคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์หรือกำลังจะเลือกซื้อรถสักคันนะครับ Mazda bt50 คันนี้ปี ศูนย์แปด นะครับเป็นแคปเปิดได้เครื่อง common rail ดีเซลนะครับราคาผมเน้นผมย้ำนะครับดีที่สุดถูกที่สุดในประเทศนะครับแสนกลางๆเท่านั้นนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะครับกดติดตามไว้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดในการเลือกรถมากกว่าร้อยคันแล้วรับประกันว่าถูกทุกคันดีที่สุดทุกคันนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ